เราอาจจะเคยได้ยินข่าวว่ามีคนฉีดวัคซีนแล้วมีปัญหาอันโน้นอันนี้ชักบ้างกล้ามเนื้ออ่อนแรงบ้างหรือเสียชีวิตบ้างนะครับ อันนี้เป็นผลที่รายงาน ผลข้างเคียงจากวัคซีนชนิดต่างๆนะครับ ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยวัคซีนทุกตัวก็จะมีผลข้างเคียงเรื่องฉีดแล้วอาจจะรู้สึกอ่อนล้าปวดหัวปวดเมื่อยเป็นไข้ได้ ซึ่งเป็นปกตินะครับ อันนี้กินพาราก็หาย ส่วน ผลข้างเคียงที่รุนแรงก็อาจจะเช่นมีผื่นมีอาเจียนหน้าบวมหายใจติดขัด ซึ่งอันนี้เจอน้อยนะครับ ส่วนการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนเนี่ยมีรายงานมา 11 คนนะครับ จากการฉีดไปทั่วโลกแล้วตอนนี้มากกว่า 10 ล้านโดส แต่หลังจากพิสูจน์แล้วเนี่ยพบไม่มีคนไหนเลยนะครับที่เสียชีวิตจากวัคซีน สรุปก็คือเสียชีวิตจาก สาเหตุอื่นนะครับฉะนั้นวัคซีนเนี่ยปลอดภัยนะครับ ปกติเนี่ยวัคซีนเนี่ยแต่ละโรคเนี่ย ต้องใช้เวลาในการพัฒนาอย่างน้อย 5 ปีนะครับ เนื่องจากโควิดเนี่ยมันเป็นโรคที่มาแรงแล้วก็เร็ว เราไม่สามารถรอ 5 ปี 10 ปีในการพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นวัคซีนที่ผลิตออกมาเนี่ยก็ เร่งสปีดในการพัฒนาเต็มที่ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะมีข้อกังวลเรื่องความปลอดภัยเรื่องประสิทธิภาพบ้างนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าไม่ว่าตัวไหนที่ผ่านทั้ง3ระยะมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ามันผ่านระยะทุกอย่างมาแล้วทั้ง3ระยะก็เอาเป็นว่าปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้นะครับ วัคซีนเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ การพัฒนาวัคซีนง่ายๆก็คือ เราวัคซีนเนี่ยก็คือมันจะมี ส่วนของเชื้อโรคอาจจะเป็นเชื้อโรค ตัวเชื้อโรคเลย หรือบางส่วนของเชื้อโรคฉีดเข้าไปในร่างกายเราให้กระตุ้นภูมิคุ้มกันรอไว้ เมื่อเรามีเชื้อจริงๆเข้ามาร่างกายเราก็จะได้มีภูมิคุ้มกันรอไว้แล้วต้าน คราวนี้วัคซีนเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยทั้ง1เชื้อโรคเป็นๆ ที่ทำให้อ่อนแรงลงนะครับ เชื้อโรคที่ตาย บางส่วนของเชื้อโรคหรือส่วนจำเพาะที่เกี่ยวข้องกับการผลิตภูมิคุ้มกันเลย ซึ่งวัคซีนแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะผลิตโดยใช้หลักการเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ เอาเป็นว่าเอาตัวที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับที่ผ่าน อย่างน้อยเข้าสู่ระยะที่3แล้วเนี่ยเราอาจจะได้ยินกันประมาณ 5-6 ตัวนะครับ อย่างที่เราอาจจะได้ข่าวว่าวัคซีนที่อาจจะเข้ามาในบ้านเรา ระยะอันใกล้เนี่ยมี2ยี่ห้อก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงระหว่างที่รอวัคซีน เราก็รอให้เกิดภูมิคุ้มกันร่วมนะครับ เราก็ต้องระวังตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆ อย่าเอามือไปสัมผัสจมูกตาปากครับ แล้วก็ยังต้องเว้นระยะห่างจากคนอื่นอย่างน้อย 1.5 เมตรนะครับ อย่าพาตัวเองไปในพื้นที่เสี่ยง แล้วก็ถ้ามีอาการผิดปกติให้แยกตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับ